ได้แพ็คขาย
เดี๋ยวเราไปผัด
นี่ถ้าเรื่องน้ำพริกก็บอก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้มาเรียนทำน้ำพริกตาแดงค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวนะคะ เป็นโครงการของกศนค่ะ อาจารย์มานั่งรอแล้วค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็มีหอมหัวแดงกระเทียม
ใส่บัตรประชาชนแป๊บ
พริก น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เกลือ กะปินะคะ เพื่อนๆก็ทยอยมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็จะคั่วหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ พริกด้วยค่ะ
กินน้ำไม่เยอะก็เสียได้
ก็จะผัดไปคั่วไปจนหอมจนได้ที่นะคะ
โอ้เนี่ยมาอีกแล้ว
วันนี้มีป้าอ้วนเป็นวิทยากรให้พวกเรานะคะ
ดันเนี่ยรำคาญ ไม่ได้มาหรือไงวะ
พวกป้าๆก็จะช่วยกันค่ะ
ทำน้ำพริกน้ำพริกตาแดงไม่เคยทำ
บ้านบ้านกินน้ำพริกไม่เหมือนกันนะ ฮะ อาจารย์ฉันนะกินก็ฉันกินนะส่วนมากพริกขี้หนูล้วนๆเลยไม่เคยใส่พริกใหญ่นะ
สาม
น่ารักมาก
เปิดเป็นสาม
เด็กหญิงเปียกนี่น่ารักจริงๆมหกนะ
มหก
ใช่เด็กเทพ พักผ่อนแล้วเกษียณแล้ว อืมแม่นจริง
เริ่มหอมแล้วนะคะ
มีบัตรคนจนด้วยนะเนี่ยเห็นอย่างนี้
ๆเออ แม่นจริงๆนะ
คั่วได้ที่แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ
ใช้ตังเราเหรอ
ตอนนี้เราก็จะมาเคี่ยวน้ำมะขามก่อนนะคะ
น้ำพริกเผาไม่ใช่ของทอด
พอเย็นแล้วก็จะนำมาปั่นค่ะ นำพริกกระเทียมหอมแดงที่เราคั่วไว้นะคะ มาปั่นรวมกันค่ะ ปั่นก็ยังไม่ละเอียดดีนะคะ ก็ต้องใช้วิธีการโขลกค่ะ
หิวเนี่ยนั่ง
น้ำมะขามก็ได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้น้องภูก็รับหน้าที่โขลกน้ำพริกให้เรานะคะ
สองช้อน
หลังจากโขลกแล้วคุณพี่รำเจียกก็จะนำ
สามช้อน
เอ่อ มาปรุงรสค่ะ
สี่ช้อนเอานี่ก่อนสี่ช้อนพอ
เราก็ช่วยกันปรุงนะคะ
ตัก
ใส่น้ำปลา น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ ถ้าใครชอบชูรสก็เหยาะชูรสไปนิดนึงค่ะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่อ้าว
เราก็จะช่วยกันชิมค่ะ
ไปเลยมันต้องเปรี้ยว
น้ำปลาสี่ไอ้นี่สี่
หน้าตาเริ่มดีแล้วนะคะ
ใช่ไหมล่ะ
ว่าครกนี้อร่อยกว่าครกหลังเนี่ยเครื่องเยอะ อยู่ที่รสชาติอย่างไม่ดีนี่เครื่องแค่เนี้ย
เอาเลยอ่ะตามเลย
อ้าวปั่น ปั่นเขา
หลังจากปรุงเรียบร้อย เราก็จะใส่กล่องค่ะ บรรจุลงในกล่องนะคะ ช่วยกันบรรจุค่ะ อาจารย์ก็จะมาช่วยด้วยค่ะ
ไปก็ไปไปก็
สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ เป็นสูตรไม่ตายตัวค่ะ สูตรตามใจนะคะ
เหลือ ข้าวใส่ก้นชาม
ก็ส่งไปใส่ตู้เย็นนะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาจารย์ก็จะให้พวกเรากลับไปทานที่บ้านนะคะ คนละสองกระปุกเลยค่ะ
ไปไหนกลับบ้าน
กลับบ้านสิคะ
เฮ้ยมันจะต้องไปรับเด็กอ่ะ
มีทั้งน้ำพริกตาแดงแล้วก็ใส่
อ่า
เอ่อ
น้ำพริกตาแดงค่ะ
แมงดาด้วยค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะคะ
ทำเสร็จเรียบร้อย
พร้อมทั้งแมงดาด้วย
รสชาติหอมอร่อยพร้อม
อันนี้อะไร
แมงดา
ทานเลยค่ะ พร้อมทานค่ะคลุกข้าวได้เลย
ไข่ต้ม
อันนี้เป็น
แล้วก็อันนี้
ไม่มีแมงดา
เป็น
แต่พร้อมกับไข่ต้ม
เป็นน้ำพริกแมงดา
อ่าเป็นพวกหาได้
ตาแดงแมงดา
อืม
ไข่ต้มเนี่ยเอาหยิบไข่มาลูกหยิบไข่มาลูก
หอมชื่นใจ เย็นกลับบ้านไปเราก็ ต้มไข่
น้ำไข่น้ำลูกค่ะ
แล้วฟอง
อันนี้น้ำหนู
คลุกกับน้ำพริก อร่อยเหาะค่ะ โครงการนี้ก็จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ